ขณะเดียวกันในพื้นที่จังหวัดยะลาเองนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาก็ทำงานเชิงรุกเช่นเดียวกันค่ะ ลงพื้นที่ไปนอนแคมปิ้งกับพี่น้องประชาชนเพื่อได้รับทราบแล้วก็ซึมซับบรรยากาศในพื้นที่ค่ะ โดยกิจกรรมผู้ว่ายะลาสัญจรนอนแคมปิ้งนะคะ ซึ่งรอบนี้นะคะตั้งว่า KABANG CAMPING ค่ะ เยี่ยมเยือนนะคะ พบปะพี่น้องประชาชนหารือแก้ปัญหาในพื้นที่ค่ะ บรรยากาศถือว่าสร้างรอยยิ้มและสีสันในพื้นที่เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ เพราะว่าจังหวัดยะลาเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายการพัฒนาในพื้นที่ กิจกรรมผู้ว่าสัญจรเพื่อพบปะประชาชน และร่วมหารือแก้ปัญหาครั้งที่ 2 ค่ะ โดยนายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะคะ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ก็ได้นำคณะหัวหน้าส่วนราชการนะคะ หัวหน้าส่วนระดับจังหวัด สัญจรนอนพื้นที่อำเภอกาบังค่ะ ที่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา 11 หมู่ที่ 11 ตำบลบาละอำเภอกาบังจังหวัดยะลานะคะ โดยทางด้านนายอำรันบาการในอำเภอกาบังค่ะ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการอำเภอนายกอบต.ผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่และทีมงานนะคะ ได้รังสรรค์ความพิเศษจัดสถานที่บริเวณลานด้านหน้า โครงการจุฬาภรณ์พัฒนา 11 เป็น KABANG CAMPING ค่ะ มีการนำรถโบราณมาแสดงนะคะ เพื่อเป็นการเปิดพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวบ้านจุฬาภรณ์ 11 ที่สวยงามสร้างความประทับใจให้ผู้ที่เข้าร่วมนั่นเองค่ะ สำหรับกิจกรรมต้อนรับก็เริ่มต้นด้วยความสนุกสนานกับการแสดงตลกจากน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านบาละนะคะ ต่อด้วยการแสดงระบำดอกโยน เป็นการแสดงสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่นะคะ โดยใช้วิถีการดำรงชีวิตในพื้นที่พื้นบ้านของชาวกาบัง โดยการใช้ดอกหญ้านะคะ หรือดอกโยนนำมาประดิษฐ์เป็นของใช้ทำความสะอาดบ้าน และเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนของชาวกาบังด้วยค่ะ
ค่ะด้านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะก็ได้กล่าวว่ากิจกรรมผู้ว่าสัญจรนะคะเป็นการนำส่วนราชการนอนพื้นที่ 8 อำเภอในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะเดือนละ 1 ครั้งเพื่อมาเยี่ยมให้กำลังใจในอำเภอทีมงานนายกค่ะกำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจนพี่น้องประชาชนในพื้นที่พร้อมให้ประชาชนนะคะได้พบกับหัวหน้าส่วนราชการเพื่อตอบคำถามต่างๆกับปัญหาที่ประสบอยู่ในพื้นที่ของอำเภอกาบังค่ะซึ่งในอำเภอกาบังค่ะประสบปัญหาเรื่องไม่มีที่ดินทำกินปัญหาไม่มีน้ำใช้ปัญหาเรื่องถนนและปัญหาเรื่องไม่มีไฟฟ้าใช้ค่ะซึ่งทางหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดค่ะก็จะได้ให้ข้อมูลนโยบายแก่พี่น้องประชาชนค่ะในการขับเคลื่อนงานการพัฒนาในพื้นที่ต่อไปค่ะ